ลุงวัดดูละบ่ปอใหญ่ตัวใดแล้วก็บ่ปอสูงตัวใด เราจะเอาโพรงเข้าใส่แล้วก็เราจะกวาดแม่ทั้ง ผึ้งงานทั้งหมดเข้าในโพรงเลย เราจะใส่โพรงทั้งหมดเลย พยายามเบาๆผึ้งเข้าโพรงหมด เมื่อใส่โพรงแล้วปิดฝาเรียบร้อย เราก็จะพยายามให้ผึ้ง ให้มันเข้าในโพรงทั้งหมดก่อนเลย เดี๋ยวผึ้งทั้งหมดถ้าหากว่า โหตีทางเข้าผึ้งก็จะเข้า ก็จะหันหันว่าผึ้งกำลังแตกตื่นแล้วก็จะหา โพรงอยู่ ก็คงจะมี ผึ้งต้องการโพรงพอดีเนาะ ว่าก็จะนำหลังคาใส่ผึ้งโพรงผึ้งกำหนึ่ง ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาธรรมในวัดเกิดเมิน เกตได้ปาธรรมชม มาย้ายผึ้งเข้าโพรง ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝน ผึ้งก็เสาะหาโพรง แล้วก็จะแบ่งโพรงเป็นบางส่วน ก็มีผึ้งอพยพที่มาเสาะหาโพรง ก็มาเกาะอยู่ภายในบริเวณหลังบ้าน ก็การนำผึ้งเข้าโพรงจะเป็นอย่างไร พวกเราขอเชิญท่านผู้ชมรับชมและก็นำผึ้งเข้าโพรงพร้อมๆกันกับลุงวัดเลยครับ ก็ช่วงของกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้วันที่สิบสี่สิงหาคมละ ลุงวัดก็ได้มาสังเกตหันผึ้ง อพยพ มาหาโพรงมาเกาะอยู่บริเวณเก้ามะม่วง เขาลุงวัดก็จะได้นำโพรงแล้วก็ นำมาใส่ก็จะบอกโพรงบอกป้อใหญ่ตัวใด เขาพอก็บอกป้อใหญ่ตัวใดสักตัวใด ก็คงเป็นผึ้งที่แยกออกมา บอกป้อใหญ่สักตัวใด อันนี้ลุงวัดขอนำโพรงแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ใส่ หมวกกันผึ้งแล้วก็ใส่ถุงมือสักกำ ก็บอกป้อสูงตัวใดลุงวัดดูละ ก็จากต้นมะม่วง เขาพอจะเอื้อมได้อยู่ลุงวัดก็เลยนำโพรง มาตัวแล้วก็บอกพอไก่บ้านของเราตัวใดเราจะไปใจอะที่สำหรับเก็บ ผึ้งแล้วเราจะใส่โพรงลวดเลย เราจะเอาใส่โพรงลวดเลย นี่ลุงวัดขอ อนุญาตใส่เลยเนาะ เราจะเอาโพรงมา มาใส่ไว้เลย เราจะเอาโพรงไปจูเลย ลุงวัตรดูละบ่ปอใหญ่ตัวใดแล้วก็บ่ปอสูงตัวใด เราจะเอาโพรงเข้าใส่แล้วก็เราจะกวาดแม่ทั้ง ผึ้งงานทั้งหมดเข้าในโพรงเลย เน้อว่าจะใส่โพรงแล้วเนาะ เนื่องจากมันมันบ่าสูงตัวใดก็ใส่ง่ายอยู่ เราจะใส่โพรงทั้งหมดเลย พยายามเบาๆให้ผึ้งเข้าโพรงหมด เมื่อใส่โพรงแล้วปิดฝาเรียบร้อย เราก็จะพยายามให้ผึ้ง ให้มันเข้าในโพรงทั้งหมดก่อนเลย เดี๋ยวผึ้งทั้งหมดถ้าหากว่า หัวตีทางเข้าผึ้งก็จะเข้า ผึ้งก็พยายามเข้า ทางบริเวณเข้าออกที่เขาทำไว้ รอให้ผึ้งเข้าทั้งหมดสักกำก่อน หันว่าผึ้งบางส่วนทยอยเข้าไปหมดแล้ว ทยอยบินเข้าไปในรูเข้าออกทางเข้าออก เอาละเข้าไปทั้งหมดละ เหลือบ่กี่ตัว เหลือบ่กี่ นี่ นี่ก็คงบินเข้าหมด ก็คงเหลือบาเพิ่งงานเมื่อกี้ ตัวที่ยัง เข้าโพรงมาได้แต่ ซึ่งเพิ่งส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปหมดละ นี่เขาก็จะยกไป ไว้ติดตั้งโพรงของวัดในบ้าน ก็บักไกลสักตาใด จากตรงนี้ไปถึงบ้านลุงวัดก็ประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตร ยกเป็นตั้งในบ้านก่อนเนอะเนาะ ว่าจะยกไปตั้งส่วนผึ้งที่เหลือก็คงเดียวคงทยอยบินไปโตยหาเพราะว่าผึ้งก็หู้ตีกันอยู่ ส่วนมากกับบริเวณประมาณสัก ห้าร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลในรัศมีนี่ผึ้งจะจะหู้กัน เมื่อลุงวัดนำโพรง ที่ผึ้งของเตี่ยไปเอามา ก็ไว้ใน โพรงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงวัดก็จะนำ เข้าไปวาง บริเวณที่วัดเตรียมฐานไว้ ผมคิดว่าลุงวัดว่าจะนำมาวางไว้ตรงนี้เพราะว่า ผมมี ก็ที่สำหรับ ผึ้งเบอร์บินขึ้นมาอยู่ แต่บอกหัวผึ้งจะอยู่ในโพรงของวัดก่อน เดี๋ยวเราจะนำขึ้นไปวางสักกำก่อน วัดคิดว่าจะวางไว้บริเวณตรงนี้ เราจะวางดีๆก่อน ก็หัน หน้าหรือว่าหันปากโพรงไปทางที่ พอจะมีแสง แล้วก็ที่บินออกไปหากินบริเวณหน้าบ้านของวัด จะตั้งไว้บริเวณนี้ จะลองพอว่าสองสามวันนี้เพิ่งจะอยู่ก่อน เดี๋ยวจะดูกำกัน ว่าจะดูกำกัน ว่าก็จะนำหลังคาใส่หุ้นโครงผึ้งกำหนึ่ง เนื่องก็จะใส่หลังคากันเนอะ ว่ากำลังได้แปลกได้สามโพรงอยู่หลังคา ปึ๊บ คงจะหันไปทางใดเดี๋ยวก่อน ทางนี้ก่อน ว่าจะทำหลังคาหรือทำห่มให้มันอีกกำหนึ่ง เพราะว่า กันฝน กันฝนกันแดด เนาะ มาละมาพึ่งพึ่งกันยอยเข้าละ คือผึ้งก็จะพยายามหา ว่า ทิศทางไปทางใด เดี๋ยวจะปล่อยผึ้งเข้าสกรรมก่อน ตอนนี้ผึ้งเข้าละ เป็นอย่างที่ม่วนอยู่เมื่อผึ้งกูก่อนเข้าโพรง ผมก็จะปล่อย โพรงนี้ไว้บริเวณนี้ก่อน แล้วเราก็จะดูก่อนเฝ้าดูก่อนสองสามวัน ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะบริเวณนี้ก็มีหลายโพรงอยู่ เพราะว่าตั้งรอไว้ก็มีหลายโพรง เป็นโพรงที่มาใหม่เลยล่าสุด ก็เป็นผึ้งที่มาหน้าฝนพอดี สำหรับโพรงอื่นๆ ก็ยังมีอยู่ โพรงอื่นๆกับที่โพรงที่ปื้นต้นม่วง บริเวณนี้ <laughs> ลุงวัดบอกว่าได้ตัดหญ้ามันต่อใด เพราะว่าการตัดหญ้าก็ทำให้ผึ้ง ตื่นหรือผึ้งกลัวอยู่ แต่เห็นอย่างหนึ่งหญ้ากำลังมีดอก ว่าก็จะปล่อยให้ผึ้งมัน อ่า เอาน้ำหวานของดอกหญ้าอยู่อันนี้คือผึ้งที่โพรงแรกๆดึงวัดทำ หล่มผึ้ง ในโพรงที่มันยังแรกๆถึงว่าทำโพรงก็ยังมีผึ้ง อาศัยแล้วก็บินเข้าบินออกอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นโพรงแรกๆที่ลุงวัดทำหล่มผึ้ง ผึ้ง ก็ป้องกันฝนและป้องกันแดดได้ดีอยู่ สำหรับห่มขา และก็ผึ้งก็ชอบอยู่ เป็นอันนี้โซนหน้าบ้านก็จะอุ้เห็นหน่อยเพราะว่าลุงวัดยังมาตัดหญ้ามาเตี่ยเพราะว่าหญ้ากำลังมีดอก ช่วงนี้ก็บ่มีดอกไม้อย่างผึ้งผึ้งกิน สักใดลุงวัดก็ยังบ่ตัดหญ้าเตี่ย เพราะหญ้าดอกกำลังบานๆอยู่ผึ้งก็ชอบอยู่ เป็นโซนในบริเวณบ้านของลุงวัด นี่ก็มีหลายโพรงอยู่ โพรงที่ข้างบ้านก็ยังมีอยู่ โพรงบริเวณข้างบ้านก็ยังมี แต่โพรงนี่แม่บอกคอยนักแต่ใดแต่ก็ยังมีแม่ ผึ้งบินเข้าบินออกอยู่ ไม่ว่าการนำผึ้ง ย้ายผึ้งจากต้นม่วงต้นมะม่วงมาใส่โพรงผึ้งของวัด วันนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าจะ ผึ้งก็จะอยู่ดีหน่อย ผึ้งก็เข้าไป ในเวรโพรง เราก็ต้องมาคอยสังเกตดู สัก สี่ห้าวัน ก็คิดว่าคงออกไปไหนเพราะช่วงนี้หมดมีโพรง นัก แล้วก็ผึ้งก็ต้องการโพรง โดย เราต้องมาคอยดูกันต่อไปเห็น สำหรับวันนี้ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้เหตุดีขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ